เปิดดวงชะตา 6 ราศีประจำเดือนมีนาคม 2567 ทั้งเรื่องงานเงินและความรัก ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 6 ราศีดวงเดือนประจำมีนาคม ทั้งเรื่องงานเงินและความรัก ได้แก่ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร การงาน ผลงานไม่ค่อยเข้าตา อย่าทำอะไรข้ามหน้าข้ามตา หรือหาเรื่องขัดแย้งกับใคร คุณจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ช่วงปลายจะเริ่มดีขึ้นบ้าง มีคนเข้ามาช่วย บริวารเชื่อฟังมากขึ้น การเงิน มีรายจ่ายที่ปฏิเสธไม่ได้เข้ามาตลอด อึดอัดใจ มีดวงถูกหลอกถูกโกง อย่าเชื่อใจใครง่าย ช่วงต้นหมดไปกับยาค่ารักษา พอมีลาภเป็นของเล็กของน้อยอยู่บ้าง ความรัก มีเรื่องผิดใจกันกับคนรัก ทำยังไงก็ไม่เข้าใจกันสักที ต่างคนต่างคิด ลองพยายามปรับตัวกันสักนิด ส่วนคนโสดสนิท ช่วงปลาย มีดวงได้พบรักกับเด็กกับคนอายุน้อยกว่า พาให้กระปี้กระเป๋าสดชื่น ราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม ชาวราศีกุม การงานท่วมท้น ต้องรับผิดชอบงานมากขึ้น ถูกทำงานที่ไม่ถนัด แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ ช่วงต้นร้ายแต่ปลายดี จะเจอทางออก หากสมัครงานทิ้งไว้จะมีข่าวดี มีงานเสริม ช่วยเพิ่มความก้าวหน้า การเงินหืดขึ้นคอ กว่าจะหาอันนั้นมาโปะอันนี้ได้แทบไม่รอด ภาระมากล้นทั้งเรื่องของตัวเองและคนใกล้ชิด ไม่ควรให้ใครหยิบยืม ความรักวุ่นวายสับสน ลังเลทำอะไรไม่ถูก พยายามคิดดีมองโลกในแง่ดีจะไม่มีปัญหา ส่วนคนโสดกำลังโดนใจวัยรุ่น มีอายุน้อยกว่าเข้ามาจีบ ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ชาวราศีมีน การงานโดดเด่น มีผลงานเป็นที่น่าพอใจของผู้ใหญ่ ถ้ากำลังรอลุ้นการโปรโมทปรับเปลี่ยนตำแหน่งจะสมหวัง ส่วนใครที่คว้างานจะมีข่าวดี การสอบแข่งขันถ้าพยายามเต็มที่จะเป็นต่อคู่แข่ง อย่าไปคิดพึ่งพาคนอื่นจะทำให้ต้องผิดหวัง การเงินกระเบียดกระเสียนต้องใช้จ่ายอย่างประหยัด อาจเป็นเพราะที่ผ่านมามือเติบมากเกินไป รายรับส่วนใหญ่มาจากงานไม่ใช่โชคลาภ ความรักหากเล็งๆใครเอาไว้ ต้องใจกล้าหน้าด้าน ตื้อเท่านั้นที่จะพิชิตใจเขา หรือเธอได้สำเร็จ ส่วนคนมีแฟนแล้วมีดวงชวนกันไปพักผ่อน แต่ก็มีเรื่องหึงหวงเข้ามาเกี่ยวพัน ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม ชาวราศีเมษการงานได้ดีเพราะการเจรจา ผู้ใหญ่รักเอ็นดู หากมีปัญหาให้เข้าปรึกษากับผู้ใหญ่โดยตรง ถ้าพูดบ่นไปอาจเข้าตัว อาจมีผู้ไม่หวังดีกับตัวคุณคอยจ้องทำร้าย ช่วงปลายระวังทำงานพลาด ให้ฟังความคิดเห็นคนอื่นบ้าง การเงินกำลังมีโชค หากทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ยิ่งดี มีแนวโน้มได้กำไรจากที่ดิน ได้รับมรดก ช่วงต้นเสี่ยงลุ้น เล่นหุ้นสบาย ความรัก คนโสด ร่าเริงแจ่มใส มีคนหมายปอง ไม่ซ้ำหน้า ไม่คิดคบใครจริงจัง แต่น่าเป็นห่วง เพราะชอบคนมีเจ้าของ ส่วนคนมีแฟนแล้วให้คุยกันดีๆ ห้ามประชดประชัน ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึง 13 มิถุนายน การงานถูกมองข้ามได้รับความสนใจน้อยลง อาจเป็นเพราะยังไม่มีผลงานเข้าตา แต่อย่าน้อยใจ คนเรามีขึ้นมีลง ขอให้พยายามเต็มที่ ความดีจะชนะใจได้ ช่วงปลายระวังมีปากเสียงกับเจ้านายและเพื่อนร่วมงาน การเงินขึ้นขึ้นลงลง เรื่องส่วนตัวเอาตัวไม่รอด ยังต้องคิดหาหนทางช่วยเหลือคนอื่นให้วุ่นวาย ช่วงปลายจะถูกเอาเปรียบเกี่ยวกับผลประโยชน์เงินทอง ความรักมีเรื่องให้น้อยใจตลอดเวลา คนรักดูเหมือนไม่เข้าใจสิ่งที่คุณคิด แต่ต้องทำใจเกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้ ส่วนคนโสดมีคนมาทำทีเล่นทีจริง แต่ไม่จริงจัง ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ชาวราศีเมษช่วงต้นพยายามสะสางให้เสร็จ ทั้งการเจรจาต่อรองและงานวุ่นวายทั้งหลาย พอช่วงกลางลงมาเริ่มมีอุปสรรคเยอะ ประสานงานติดขัด มีเรื่องไม่พอใจกับเพื่อนร่วมงาน การเงินมีไม่พอใช้ มีคนคอยตอดเล็กตอดน้อย เงินทองรั่วไหล ช่วงปลายอย่าลงทุนใหญ่โตจะล้มไม่เป็นท่า ระวังถูกหลอกถูกโกง อยู่เฉยๆก่อนดีที่สุด ความรักหงุดหงิดงุ่นง่านรำคาญใจ คาดหวังอะไรไม่ค่อยได้ มีปากเสียงเล็กน้อยไปจนถึงใหญ่โต มีดวงเลิกลา ถ้าไม่ระวังคำพูด ส่วนคนโสดมีคนมาจีบ แต่ก็มาแบบแปลกๆ ปล่อยให้หวังแล้วก็จากไป หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ